สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูมักกะโรนีต้มยำค่ะ เมนูแซ่บๆเข้มข้นที่ทำทานกันได้ที่บ้านเลยค่ะ เจ๊ละทำให้สามีกับคุณแม่สามีทานบ่อยๆ ต้มยำร้อนๆน้ำข้นสดร้อนๆกับมักกะโรนีนุ่มๆ คือเข้ากันมากค่ะ พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำผักชีฝรั่งมาหั่นได้เลย หั่นไปให้หมดดี เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเห็ดฟางนำมาหั่นเลยค่ะ หั่นครึ่งจนหมดดี เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปมะนาวนำมาฝานค่ะ ฝานให้หมดดี เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนเช่นกัน ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ เปิดไฟเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำเดือด ใส่เส้นมักกะโรนีลงไป จากนั้นก็ค่อยๆคนให้สุกทั่วกันดีนะคะ คนไปเรื่อยๆให้สุกทั่วกันทั้งหมดดี เมื่อต้มจนมักกะโรนีสุกดีแล้ว จากนั้นนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเดือด ใส่ตะไคร้ลงไปตามด้วยข่า พริกแดงจินดาโขลก น้ำปลา น้ำตาลทราย มะนาวบีบใส่ไปเลยละค่ะ บีบใส่ลงไปให้หมดและเมื่อเดือดดีใส่กุ้งลงไปเลย หอยแมลงภู่ เห็ดฟาง น้ำพริกเผา ใบมะกรูด จากนั้นคนได้เลยนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลย กลิ่นคือหอมมาก น่าทานมาก ใส่เส้นมักกะโรนีลงไปตามด้วยผักชีฝรั่ง พริกแห้ง นมข้นจืด และคนส่วนผสมทั้งหมดอีกครั้งได้เลย คนให้เข้ากันสีสันและกลิ่นคือน่าทานมาก เห็นแล้วก็หิวเลยล่ะค่ะ เมื่อสุกดีแล้วไปค่ะ ยกลงเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูมักกะโรนีต้มยำ เมนูแซ่บๆเข้มข้นมาก เมนูที่ซดน้ำร้อนๆคล่องคอ มีมักกะโรนีเส้นนุ่มๆด้วยยิ่งอร่อยเข้าไปกันใหญ่ ใครอยากได้อาหารจานเดียวแบบนี้ต้องรีบทำตามเลยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ